พระอรหันต์ตายแล้วสูญหรือ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ภิกษุผู้มีจิตพ้นวิเศษแล้ว จะไปเกิดในที่ใดพระเจ้าข้า วัชชะ ที่ใช้คำพูดว่าจะไปเกิดนั้นไม่ควรเลย ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ถ้าเช่นนั้นจะไม่ไปเกิดหรือ วัชชะ ที่ใช้คำพูดว่าจะไม่ไปเกิด นั้นก็ไม่ควร ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ถ้าเช่นนั้น บางทีเกิด บางทีไม่เกิด กระนั้นหรือ วัชชะ ที่ใช้คำพูดว่า บางทีเกิด บางทีไม่เกิด นั้นก็ไม่ควร ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ถ้าเช่นนั้น ภิกษุผู้มีจิตพ้นวิเศษแล้ว จะว่าไปเกิดก็ไม่ใช่ ไม่ไปเกิดก็ไม่ใช่ กระนั้นหรือ วัชชะ ที่ใช้คำพูดว่า จะไปเกิดก็ไม่ใช่ ไม่ไปเกิดก็ไม่ใช่ แม้กระนั้นก็ไม่ควร ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้อที่พระองค์ตรัสตอบนี้ ข้าพเจ้าไม่รู้เรื่องเสียแล้ว ทำให้ข้าพเจ้าวนเวียนเสียแล้ว แม้ความเลื่อมใสที่ข้าพเจ้ามีแล้ว ต่อพระองค์ในการตรัสไว้ตอนต้นๆ บัดนี้ก็ได้ลางเลือนไปเสียแล้ว วัชชะ ที่ท่านไม่รู้เรื่องนั้นก็สมควรแล้ว ที่ท่านเกิดรู้สึกวนเวียนนั้นก็สมควรแล้ว เพราะธรรมนี้เป็นของลุ่มลึก ยากที่จะเห็น ยากที่จะรู้ตาม ธรรมนี้เป็นของสงบระงับ ประณีต ไม่เป็นวิสัย ที่จะหยั่งถึงได้ด้วยการตรึก ธรรมนี้เป็นของละเอียด บัณฑิตจึงจะรู้ได้ เรื่องปริยายนี้ ตัวท่านมีความเห็นมาก่อนหน้านี้เป็นอย่างอื่น มีความพอใจที่จะฟังให้เป็นอย่างอื่น มีความชอบใจจะให้พยากรณ์เป็นอย่างอื่น เคยปฏิบัติทำความเพียร เพื่อได้ผลเป็นอย่างอื่น ท่านเอง ได้มีครูบาอาจารย์เป็นอย่างอื่น ฉะนั้นท่านจึงรู้ได้ยาก วัชชะ ถ้าเช่นนั้น เราจักย้อนถามท่านดู ท่านเห็นควรอย่างใด จงกล่าวแก้อย่างนั้น วัชชะ ท่านจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน ถ้าไฟลุกโพลงอยู่ต่อหน้าท่าน ท่านจะพึงรู้ได้หรือ ว่าไฟนี้ลุกโพลงโพลงอยู่ต่อหน้าเรา ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพเจ้าพึงรู้ได้ พระเจ้าข้า วัชชะ หากมีคนถามท่านว่า ไฟที่ลุกโพลงอยู่ต่อหน้าท่านนี้ มันอาศัยอะไรจึงลุกได้ เมื่อถูกถามอย่างนี้ ท่านจะกล่าวแก้เขาว่าอย่างไร ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ไฟที่ลุกโพลงโพลงอยู่ต่อหน้านี้ มันอาศัยหญ้าหรือไม้เป็นเชื้อ มันจึงลุกอยู่ได้ พระเจ้าข้า วัชชะ หากไฟนั้นดับไปต่อหน้าท่าน ท่านจะพึงรู้ได้หรือ ว่าไฟ ได้ดับไปต่อหน้าเรา ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพเจ้าพึงรู้ได้ พระเจ้าข้า วัชชะ หากมีคนถามท่านว่า ไฟที่ดับไปต่อหน้าท่านนั้น มันไปทางทิศไหนเสีย ทิศตะวันออกหรือตะวันตก ทิศเหนือหรือใต้ เมื่อถูกถามอย่างนี้ ท่านจะกล่าวแก้เขาว่าอย่างไร ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้อนั้นไม่ควรกล่าวอย่างนั้น เพราะไฟนั้นอาศัยเชื้อ คือหญ้า หรือไม้ จึงลุกขึ้นได้ แต่ถ้าเชื้อนั้นมันสิ้นไปแล้ว ทั้งไม่มีอะไรอื่นเป็นเชื้ออีก ไฟนั้นก็ควรนับว่าไม่มีเชื้อดับไปแล้ว ฉันใดก็ฉันนั้น นั่นแหละ วัชชะเอ๋ย เมื่อไปบัญญัติอะไรขึ้นมาให้เป็นสัตว์ ตถาคตโดยถือเอารูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ กลุ่มใดขึ้นมา มันก็ได้ แต่ความยึดถือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ สำหรับกลุ่มนี้ ตถาคตเองละได้ขาดแล้ว ถอนขึ้นได้จนถึงรากเหง้าของมันแล้ว ทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วนเสียแล้ว ถึงความยกเลิก ไม่มีอีก ไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปแล้ว วัชชะเอ๋ย ตถาคตอยู่นอกเหนือการนับว่าเป็นรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ นั้นเสียแล้ว มันเป็นเรื่องลึกซึ้ง ที่ใครๆไม่พึงประมาณได้ อย่างถึงได้ยาก เหมือนดั่งห้วงมหาสมุทรฉะนั้น วัชชะเอ๋ย ข้อนี้จึงไม่ควรจะกล่าวว่าเกิด ไม่ควรจะกล่าวว่าไม่เกิด ไม่ควรจะกล่าวว่าบางทีก็เกิด บางทีก็ไม่เกิด และไม่ควรจะกล่าวว่า เกิดก็ไม่ใช่ ไม่เกิดก็ไม่ใช่ ดังนี้แหละ
หนังสือชุดธรรมโฆษณ์ อริยสัจจากพระโอษฐ์ ภาคต้น หน้าที่ 698 ถึง 700